028008000 ผลิตภัณฑ์ไฮพอร์คเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอร์คบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณ GSV มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินรู้ใจประกันภัยและรถกระบะมิตซูบิชิไททันขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับคู่ที่2ยกที่3ปืนกลสจ.โต้งปราจีนครับหรือปืนกลปอประจักษ์ สู้กับเพชรสองเลราไวย์มวยไทยครับ แดงได้กระดูกได้ชื่อชั้นครับส่วนน้ำเงินได้สดได้ใหญ่ครับชอบแบบไหนถีบมาเตะล่างครับแข้งขวาไปอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ทีมงานนะครับบอกว่าให้เดินให้เบียดแล้วนะครับเพชรสองเลแต่ว่า ปืนกลนี้มาชิงเดินก่อนดูตัวเล็กนะครับโอ้ยหิ้วตัวใหญ่เลยนะครับเอามั่นใจในความแข็งแรงความแข็งแกร่งนะครับก็อยู่ที่ว่าเพชรสองเล จะเดินเบียดเมื่อไหร่นะครับปกตินี่ก็เข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับวันนี้มาเจอกับปืนกลโอ้โหอาวุธมวยนี่หลากหลายครับมีลูกถีบมีเจาะยางนะครับเรียกว่างัดออกมาหมดเลยนะครับปืนกลวันนี้แม้ว่ารูปร่างจะเสียเปรียบก็ตามครับ
โอ้ยโอ้ยมานี่ครับโอ้โหกำปั้นแม่ต่อยเข้าด้วยครับแม่แต่เพชรสองเลแม่โดนไปแล้วเฉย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 ครับแม่ขวางขวางนี่ครับ แม่ยิ่งมากยกเครื่องชักเริ่มติดแล้วครับเจ้าเพชรสองเลโอ้แต่ดูครับแม่ปืนกลแกก็ปักหลักนี่แหละครับแม่ ดูแม่ไหนไม่ให้ขึ้นด้วยไม่ให้ขึ้นด้วยดูไหน ดูไอ้เพชรสองเล แม่ปืนกลปืนกลโอ้โหดูแม่คุณออสดูตัวเล็กตัวเล็ก
เกิดอะไรขึ้นครับตัวเล็กขึ้นคอหิ้วกดลงมาครับ พยายามจะกดให้มาตัวเท่ากันครับ ปืนกลเวลาออกแกก็ออกเป็นชุดนะครับ แต่เพชรสองเล ร่างกายนี่สดนะครับแล้วก็ใหญ่ แข้งซ้ายซ้ายก็ยังติดบังครับเพชรสองเลจะต้องเดินเกมชนนะครับยึกยักไม่ได้ครับเพราะว่าความหลากหลายของอาวุธเป็นรองปืนกลครับ
ดูว่าปืนกลนี่มั่นอกมั่นใจนะครับเก๋าเกมค่อยๆขยับไม่หนีนะครับเล็กกว่าก็จริงโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางต่อยหมัดเข้าในนี่ก็ขึ้นบนนะครับสู้กับมวยตัวใหญ่แล้วก็กดลงมาโอ้โหเกี่ยวแล้วโต้ด้วยแข้งขวาเม็ดนี้นี่สวยงามแล้วครับเอาละครับเริ่มจะเดินจะเบียดแล้วนะครับเพชรสองเลโอ้แต่ถ้าเดินช้าก็จะออกทรงนี้แหละครับโอ้ยโดนเก็บกินหมดแล้วครับบังเอาไว้แล้วก็โต้หนักๆครับ
นี่ครับ เสียบเข้าไปโอ้โหแต่ดูครับ ว่าเอาตอนนี้ เครื่องชักเริ่มติดแล้วเพชรสองเล นี่ครับปืนกลมารอดักอยู่ครับเจ้าปืนกลดูครับ โอ้ยจิ้มกำปั้นโอ้ ยคืนขวาสวยครับเพชรสองเล นี่ครับ โอ้โหแม่แข้งนี้ทำได้ดีครับปืนกลหมดยกที่3พักกันแป๊บหนึ่งผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับช่วยการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดคุณพี่ชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม GSD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยเครื่องดื่มโสม OT ดีเพราะมีซิงค์แอลคาร์นิทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยกที่4ครับเดินหน้าเสียบอย่างเดียวแล้วนะครับเพชรสองเลช้าไม่ได้ครับมาแต่ดูในครับเป็นในเป็นเกมของปืนกลครับว่าแกขึ้นคอตัวใหญ่และล็อกเหนียวเหลือเกินครับ
โอ้โหดูว่าคอยบังคอยโต้นะครับบังซ้ายบังขวาคอยเกี่ยวคอยโต้ ทำผลงานได้ดีแล้วครับปืนกลโอ้ดูว่าพยายามแล้วนะครับเพชรสองเลนี่เบียดเข้าไปอาศัยความใหญ่จะปล้ำในพอเข้าในนี่ก็โดนกดเอาไว้อีกปืนกลนี่อาศัยความแข็งแรงนะครับเล็กกว่าก็จริงแต่เวลาขึ้นบนนี่โอ้โหล็อกเหนียวล็อกแข็งแรงเลยครับ
โอ้โหดูครับ แดงมวยฝีมือน้ำเงินมวยเข่าพันบูโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับแม่ปืนกลแกเล่นเก็บอาวุธของรุ่นน้องแล้วครับ มาในก็ไม่ให้เพชรสองเลจับได้ตีได้เลยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มาเน้นแข้งบ้างเน้นแข้งบ้างเพชรสองเลโอ้โหดูครับ ดีครับ เดินเร็วเดินเร็วขึ้นมาอีกเพชรสองเลโอ้โหแต่ว่ายังเก็บกันอาวุธได้ตลอดเลยครับเจ้าปืนกล
อาวุธมวยเยอะครับปืนกล เพชรสองเลก็เริ่มจะ มาช้าไปครับแล้วคิดเยอะเหมือนกันครับเพราะเข้าในเนี่ยครับโอ้ยสอดแขนแล้วล็อกเหนียวเนี่ยครับ ภาพนี้เห็นไม่บ่อยนะครับมวยที่มี ความสูงน้อยกว่า10 เซนครับแต่ขึ้นคอแล้วมัดอยู่ครับ
โอ้แล้ววงนอกนี่ก็เก็บได้หมดเลยนะครับเพชรสองเลก็เดินช้าไปแล้วด้วยนะครับโดนโต้หนักๆดูครับชกแบบมั่นอกมั่นใจนะครับบังซ้ายทีบังขวาทีดูครับโอ้เตะไม่เข้าแล้วนะครับดูว่าเรี่ยวแรงก็เริ่มจะอ่อนลงไป ความเก่านี่งัดออกมาใช้นะครับไฟนี้ของปืนกลแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยครับดูวงในดูวงในนี่นะครับเล็กจริงแต่ว่าหิ้วอยู่ครับ
โอ้ยชกไปชกมาชักจะปวดหัวครับ แกก็พยายามทุกทางครับ มาเดินช้าก็เข้าร่องแข้งเดินเร็วก็ทำท่าจะออกทะเลโอ้โหดูครับแหมตั้งหลักก่อนใหม่ตั้งหลักกันใหม่นิดนึงนิดนึงเพชรสองเลนี่ครับขวาขวาหลุดก็โดนคืนแบบนี้อีกโอ้โหปวดหัวเลยคุณน็อต
แกชกยากจุกจิกเหลือเกินครับปืนกล แล้วก็ใช้พื้นที่ของสนามมวยราชดำเนินนี่คุ้มเลยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวออกซ้ายออกขวาเข้าไหนเอาไม่พยายามจะขวางนะครับแต่ว่ามันไหลลื่นไปหมดนะครับทางด้านปืนกล พักให้น้ำแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมา
ของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายพร้อมด้วยน้ำจิ้มดับลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยพร้อมด้วยเจเจปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจและอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์ตบงกฎนะครับต้องขอขอบพระคุณครับ
ตีไม่ได้ครับทางด้านเพชรสองเล คงจะต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับ3 นาทีสุดท้ายครับ อาจจะต้องต่อยหมัดฟันศอกเปลี่ยนอาชีพครับเพราะว่าถ้าสาดแข้งแทงเข่านี่ โอ้ไม่รู้ว่า จะไปแซงช่วงไหนครับทางด้านปืนกลแกเก็บอาวุธแกมองเห็นหมดเลยครับ
เรียกว่าคุมเกมไว้ได้หมดแล้วนะครับ ก็มาดูกันต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายอย่างที่บอกนะครับเพชรสองเลก็พยายามจะฮึดอยู่นะครับเดินทิ่มหมัดก็ไม่เข้าเป้านะครับโอ้โหปืนกลนี่ออกซ้ายออกขวาใช้ความเก่าไม่ปะทะด้วยดูนะครับ โอ้ยวันนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีเลยครับ
โอ้โหดูครับแม่ตัวเล็กแต่แกพลิ้วเหลือเกินดูปืนกล แม่หาตัวยังไม่เจอเลยครับโอ้โหเพชรสองเล แม่ คำที่เขาบอกว่าเชียร์มวยตัวใหญ่แม่แฟนไม่ว่านี่วันนี้ยังใช้ไม่ได้จริงสักคู่เลยนะคุณออสตั้งแต่คู่แรกแล้วก็คู่นี้นะ
กำลังจะนับ2ด้วยนะครับวันนี้มวยตัวเล็ก โอ้อาวุธมวยแกเยอะครับ แล้วรุ่ง 3B กับปืนกลนี่ถ้ายืนคู่กันนี่ก็แยกกันไม่ออกเลยครับ ถีบซ้ายไว้อีก จัดจ้านเหลือเกินครับ เพชรสองเลก็ คือไม่ใช่ไม่สู้นะครับ คือพยายามสู้อย่างเต็มที่แล้วครับแต่ว่าเดินเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหมันโดนเนี่ยครับทั้งหมัดทั้งแข้งจิ้มท้องจิ้มหน้าเจาะล่างมันแก้ไม่ได้ครับ
โอ้ปืนกลบอกพอแล้วน้องพอแล้วแต่ว่าไม่สนแล้วครับก็พยายามจะเบียดอยู่เหมือนเดิม ทีมงานก็สั่งเดินต่อยหมัดฟันศอกแต่ว่ามันทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะครับเรี่ยวแรงก็ลดน้อยถอยลงไปเยอะปืนกลนี่ชกสบายนะครับมีลูกถีบทำลายจังหวะ แล้วก็วนออกไปเรื่อยนะครับออกข้างนี่นะครับมีเตะเจาะยางเอาชักจะโมโหนะครับโมโหแล้วครับแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ครับ
นี่แหละครับแหมกระดูกประสบการณ์แล้วครับ โอ้โหแต่ทุกอย่างสอบผ่านหมดแล้วนะครับฝ่ายน้ำเงินเพชรสองเลโอ้แต่ว่าวันนี้แม่ขึ้นชั้นเร็วไปนิดหนึ่งครับโอ้โหเจอกระดูกชิ้นโตอย่างเจ้าปืนกลนี่แหละครับ โอ้โหแต่ว่าแม่ก่อนเกมนี่แฟนๆยังทายไม่ออกเลยนะครับโอ้ยิ่งเห็นความได้เปรียบรูปร่างส่วนสูงของเพชรสองเลแล้วแบบ แฟนๆหลายท่านเชียร์เทใจไปให้ฝ่ายน้ำเงินก็เยอะเลยครับพี่อาลี
ก็มั่นใจว่าความใหญ่นี่น่าจะมีประโยชน์นะครับแต่พอเบียดกันไปแล้ววงในนี่ก็โอ้โหโดนล็อกอยู่ตีไม่ได้มวยเข่าอาชีพตีไม่ได้นี่ก็จบแล้วครับ เอาละครับครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
นี่ครับคุณมีแน่สิทธิ์เสยนะครับขึ้นเป็นตัวแทนของท่านสจ.โต้งปราจีนครับ ขึ้นไปรับเจ้าปืนกล อาจารย์นลินก็เดินไปรับใบให้คะแนนนี่ครับโอ้โหเสียงเชียร์กระหึ่มเลย นี่ครับเป็นไฟแดงครับปืน